ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี ทางเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยว ออน็อตสิทธิ์ปู่ใหญ่ณัฐพงศ์สุรพิษเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันวันนี้อาจารย์อยู่ที่สำนักในวันที่ฝนตกอาจารย์จะจุดธูปขอโชคลาภกับองค์ปู่องค์ดำองค์ย่ามณีจันทร์นะครับที่ตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตวันนี้บรรยากาศดีเพราะว่าหมอกหนานะครับเพราะว่าฝนตกทั้งวันแล้วก็ เเหมือนปู่เล่นน้ำวันนี้ปู่สดชื่นอาจารย์ก็เลยจะนำธูปเนี้ยไปจุดกับปู่องค์ดำนะครับเพื่อที่จะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับอาจารย์จะซื้อลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลความชอบของอาจารย์อาจารย์จุดของอาจารย์เองเพื่อที่จะไปหาลอตเตอรี่นะครับเนาะก็ได้ตัวไหนก็จะไปเอาลอตเตอรี่ไว้เพราะว่าปู่มาเข้าฝันบอกอาจารย์เนี่ยว่า หาเก้าหกด้วยลูกเด้อไปหาลอตเตอรี่ไว้ก็สาธุบอกปู่แล้วว่าถ้าถูกมีโชคถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย หรือว่ารางวัลเลขท้ายรัฐบาลลอตเตอรี่เนี่ยก็จะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปู่ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทร์นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมกันก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็จะเอาคลิปนี้ รวมกับ คลิปบรรยากาศที่เดินชมสำนักให้ชมด้วยแล้วกันเผื่อใครอยากชมนะครับเนาะเผื่อใครอยากชมก็จะเอาคลิป ให้ชมเลยนะครับเนาะหรือว่าเดี๋ยวจะตัดเป็นแยกก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปบอกว่าเนาะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะเผื่อมันยาวไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์เอาถ้าไม่ยาวอาจารย์ก็จะตัดใส่กันทุกคนก็ รอดูกันแล้วกันในคลิปนะครับดูบรรยากาศชมนะครับว่าบรรยากาศเป็นมายังไงนะครับพอชมเสร็จแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายคลิปให้ชมอ่ะชมรวมๆไปเลยในระหว่างที่เรารอธูปเนี่ยอาจารย์ก็จะพารีวิวเดินชมสำนักก่อนแล้วเราก็กลับมาดูธูปนะครับเนาะขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพาไป ชม กันว่าอาจารย์จะจุดธูปได้ตัวไหนนะครับเนาะอันนี้เขาอยู่ใส่
ไปน้ำมาเด็ก
โอ้น้ำมาดเปล่าเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวเราจุดธูปเสร็จเราเดินชมบรรยากาศเดี๋ยวอาจารย์จะมาถ่ายธูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเนาะได้ได้ชมบรรยากาศในวันที่ฝนตกนะครับเนาะอ่ะเรียวๆกันไปเลยนะครับไปน้องมาร์ท นะครับนี่ก็ตอนนี้ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี เขาก็มาขอโชคขอลาภเหมือนกันนะครับเนาะอาจารย์ก็มาขอเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอถ่ายรูปได้อีกไหมคะอาจารย์
ได้ครับ
อ๋อ
โอ้มาเลยครับมาเลยครับ
พี่ต้า ต้าเร็ว
เดี๋ยวเราจะจุดธูปตรงนี้นะครับเนาะมาถือกล้อง
เออคนนี้รู้สึกคุ้มมากเลยอะ อาจารย์จะจุดธูป
<laughs> เอามามาถ่ายรูปเลยครับถ่ายถ่ายรูปก่อนก็ได้
อาจารย์จะจุดธูปพอดี
อ๋อ แล้วหนูถ่ายแล้วอืม
ไป
ครับมาเลยครับ
กีตาร์ครับ
ไป
พี่เก๋ก็ได้นะ
ไม่เก๋
เจ๊ไปนู่นเต๋อไปอยู่ฝั่งนู้นไป
เดี๋ยวมา
ก็เราฟังบ่
ได้ครับผม
ติวมาแม่
เอ้า
มันย้อนแสงไหมพี่
ถ่ายให้ไหม
หน้าอาจารย์เขา
<laughs>
มาแอนมา
เอาอย่างนี้เจอด้วยเหรอ
หนึ่งสองสามโอเค อืม
มันต้อง save แบบอินสตาแกรม
เดี๋ยว
อาจารย์ขำเลย
ไหมเดี๋ยวพี่ส่งให้
โอเค
เอาไหม หนึ่งสองสามอีกภาพนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะ ขอพรปู่กันก่อนเนาะทุกคนก่อนที่เราจะจุดธูป เปียกมอนยอดครับมื้อนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ที่สำนักเดี๋ยวเราตัดคลิปไปก็จะเป็นคลิปที่ เดินชมสำนักเดินชมเสร็จแล้วเราก็มาค่อยมาดูอ่าเลขธูปตอนท้ายรายการด้วยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ ผลิตวานะเมตังสะเมตาภทันตาวิคิตจิตตาบริตังวนันตุสักเคกาเมจารุเปคิริสิขะระตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคาเน เคหาวตุวิเคเตภุมมาเจยันตุเทวาชลทละวิสเมยะคาคันธัมมนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวาระวัจนังสาธุเมสุนันตุธัมมสนกาโลยันตาธัมมสนกาโลยันตาธัมมสนกาโลยันตา หนึ่งขอโชคลาภเด้อปู่เด้อลูกจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถ้าถูกแล้ว มีโชคมีลาภจากลอตเตอรี่ลูกจะนำผลไม้มีโชคมีลาภจากธูปปู่ลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปู่ดำปู่เวทองยามนี้จันทาเด้อ สาธุปู่โปรดเมตตาเด้อ ซื่นบ่ละมัน อะไรอยู่มั้ง คือดับดูเลย
กดแชร์
อือฮึคือบ่ดับ
ยังก็ได้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรา เอาไล่ตั้งเลยดิมัน
จะรู้จะปรับได้จัง
ลายตั้งนะครับภาพก็ในระหว่างนี้นะครับอาจารย์กำลังจุดธูปนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับว่าจะขึ้นตัวไหนแต่เบื้องต้นเห็นห้าหนึ่งนั่นเห็นไหม นะเดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่ครับก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวจะ พาเดินชมบรรยากาศที่สำนักก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ภาพเมื่อกี้ก็เป็นลายทางตอนนี้ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เดินทางมากราบไหว้ปู่จากกทมครับอันนี้ค่ำแล้วนะตอนนี้ก็ นี่สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบห้านาทีแล้วนะครับทุกคนนะแต่พี่ๆเขาก็เพิ่งมาถึงกันก็ให้เดินชมเดี๋ยวเราไปเดินชมสำนักก่อนเราค่อยมาดูธูปอีกทีหนึ่งนะครับเนาะสาธุนะครับทุกคนเด้อ ตอนนี้ธูปขึ้นมาแล้วแต่ยังสับสนว่าเลขอะไรนะครับเพราะว่าให้ทุกคน พิจารณาเอาแล้วกันว่าที่เห็นข้างหน้าคือแปดบอก หนึ่งอะชัดแล้วหนึ่งอะชัดมากเลยเดี๋ยวเราซูมเข้าไปหนึ่งอะชัด แต่ข้างบนไม่ศูนย์ก็หกก็แปดเนาะ หกบอก แล้วแต่ทุกคนจะเห็นนะครับ เนี่ยหรือว่าเนี่ยครับแต่หนึ่งเจ็ดนะชัดแล้วนะอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่ ไม่ศูนย์ก็หกก็แปดเนาะ อะไรดีวะเนี่ย ศูนย์บอก หก นะทุกคนดูเอาแล้วกันนะครับใช้วิจารณญาณนะครับนอกในการรับชม อาจารย์จุดเองจะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่เกี่ยวกับใครเด้อนี่เด้อ ถ้าอยากตามลอตเตอรี่ก็ตามไปนะครับเนาะนี่แหละครับ นะทุกคนดูเอาโอ้กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเนี่ยคนดูเอาว่า อะไร ว่าหนึ่งเจ็ดนะชัดแล้วแต่ว่าตัวแรกไม่หก ก็แปดก็ศูนย์เอานี่ซูมมาไกลปะเนี่ย เนาะ ดูอีกทีก็เหมือนเหมือนอะไรเนาะคิดว่า คิดว่าหกเนาะ ผมคิดว่าหกนะครับทุกคนทุกคนคิดว่าอะไรกันคิดว่าแปดคิดว่า ศูนย์คิดว่าหกเนาะลองทายดูแล้วกันนะครับสาธุนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็จุดให้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับธูปที่ปู่องค์ดำนะครับขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ชมคลิปให้จบด้วยความ สบายใจนะอ่ะไปอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่ครับผู้ใดมักลอตเตอรี่ก็ตามลอตเตอรี่ได้ครับสวัสดีครับ